ครับตอนนี้เรามาที่จังหวัดระนองมาเที่ยวที่ หาด บางเบน นะครับหรือว่าที่อุทยานแหลมสน ของจังหวัดระนองนะ ก็ ดูเหมือนกับรูปเป็นรูปเกาะแต่ในน้ำลงก็ น้ำใสอันนั้นเป็นทะเลอันดามัน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่ เป็นสะพานเพื่อจะ ท่าเทียบ เรือสำหรับไว้ชาวประมงและนักท่องเที่ยว เราเดินมาที่สะพาน มาดูบรรยากาศรอบๆของหาด บางเบน สวยมากเลย ตอนนี้ก็มาช่วงน้ำลงตกเยอะ ดูชายหาดนะ ครับ บางเบน
เรือเขาไปทำไรหน้าปลา
อืม
เรือเขาไม่ให้ลงเลย
สวยมาก
เป็นไม้ชายเลน
สวยมาก